สวัสดีครับพามาใส่ปลาซิวครับมื้อนี้ ได้ อันใส่ปลาซิวมาครับนี่ ผมเฮ็ดไว้ เฮ็ดไว้ตั้งแต่ หลายมื้อแล้วละผมเฮ็ดไว้หลายมื้อแล้วละ ผมสิมาใส่ปลาซิวอยู่อยู่สายเจ้าของครับ หมองนี้ก็จะเป็นใส่เหยื่อครับนี่ ใส่เหยื่อนี่ เห็นไหมครับหนึ่งหนึ่งทาง นี่ฝั่งที่สองครับ นี่ฝั่งที่สามมีอยู่สามฝั่งครับ แล้วผมก็เจาะในส่วนของขวดขวดน้ำตัวนี้น่าจะเป็น ขวดน้ำลิตรกว่าแล้วมั้งครับ ผมเจาะผมก็เอาตัวนี้ดันเข้าไป ก็สิเป็นในรูปทรงนี้ครับ แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีใส่เหยื่อผม เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวเอาเหยื่อก่อนครับ เอาเหยื่อก่อน เอาเหยื่อก่อน เหยื่อจะเป็นในส่วนของห้ำครับ ห้ำผมเอามาใส่กุ้ง ผมเอามาใส่กุ้ง ลำอ่อน ผมผสมกับอันนี้หัวอาหารปลาดุกครับ ตัวนี้ ผสมกับหัวอาหารปลาดุก วิธีใส่ครับ วิธีใส่เดี๋ยว ผมเอาตัวเก่าออกก่อน น้ำตัวเก่า ล้างก่อน ล้างขวดก่อน นี่ครับ ผมจะใส่หูที่ผมให้เบิ่ง นี่หูนี่ ขวดนี้ก็ทำเหมือนกันครับ ทำเหมือนกัน เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวล้างก่อน ผมใส่สองขวดครับ ใส่สองขวด ใส่ในสายเจ้าของครับ ลองมันก่อน ว่ามันจะเข้าบ่ ที่จริงเขาต้องเอาน้ำใส่น้ำครับ เอาน้ำใส่ในขวดใหญ่ขวดนี้ ผมจะเอาน้ำจากสระนะใส่ ใส่สารนี่ครับนี่ ใส่ลองเบิ่งสายเจ้าของก่อน มันสิเข้าบ่ ปลาซิวมันเล่นน้ำอยู่ฝั่งหลายๆนะ เดี๋ยวลองเบิ่งหม้องหันครับนะ เห็นบ่ครับเต็มเลยพุ่นปลาซิว เพื่อนว่านี่ผมออกไหม ห้ำ ลำ ลำข้าวนะปลาซิว เบิ่งว่ามันจะเข้าบ่ เบิ่งวิ่งไปวิ่งมาอยู่ครับ เจอลำ เดี๋ยวรอดูผลงานครับว่าจะได้บ่ เดี๋ยวไปใส่อีกหลังหนึ่งก่อน